สวัสดีค่ะ คลิปนี้ PM Variety ขอนำทุกท่านไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุและกราบพระอรหันต์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ณ วัดบ่อชะเนง อำเภอหัวตะพาน จังหวัด Amnatcharoen ค่ะ วัดบ่อชะเนง ก่อตั้งเมื่อประมาณพุทธศักราช 2435 เป็นวัดประจำหมู่บ้าน หลังจากที่ชาวบ้านได้อพยพย้ายถิ่นฐานจากบ้านเก่าบ่อ มาตั้งหมู่บ้านอยู่ณบ้านบ่อชะเนงในปัจจุบัน วัดบ่อชะเนง เดิมมีชื่อว่าวัดโพธิ์ศรี เป็นถิ่นกำเนิดของอริยสงฆ์อีกหนึ่งองค์ของประเทศไทย บุรพาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หลวงปู่ขาวอนาลโย พระภิกษุคณะธรรมยุติกนิกาย ท่านได้รับความเคารพนับถือจากพุทธศาสนิกชน ในฐานะพระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ญาติโยมชาวบ้านได้ทำการก่อสร้างศาลาเป็นลักษณะก่อด้วยอิฐฉาบดินเหนียว สุดผสมตามภูมิปัญญาชาวบ้าน หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผา ให้เป็นที่สังฆกรรมของสงฆ์ ต่อมาเมื่อพุทธศักราช 2530 จึงเปลี่ยนเป็นวิหารหลวงปู่ขาวในปัจจุบัน ภายในมีพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์และรูปเหมือนหลวงปู่ขาว ให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา ใกล้กับวิหารหลวงปู่ขาว มีพระอุโบสถ ซึ่งภายในประดิษฐานมณฑปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงปู่ขาวอนาลโย เกิดที่บ้านบ่อชะเนง ต่อมาได้อุปสมบทณวัดบ่อชะเนง เมื่อปี 2462 และจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้จนถึงปี 2468 จากนั้นท่านก็ได้ธุดงค์จาริกไปตามถิ่นต่างๆ จนในที่สุดก็ได้พำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำกลองเพล อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู เมื่อปี 2501 จวบจนมรณภาพเมื่อปี 2526 นอกจากนี้วัดบ่อชะเนงยังมีพระมหาเถระผู้เป็นศาสนทายาทสืบอายุพระพุทธศาสนาบริหารการคณะสงฆ์ที่ถือกำเนิดณวัดแห่งนี้จำนวน3รูปคือ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ พระเดชพระคุณพระธรรมธิติยาน พระเดชพระคุณพระราชปรีชาญาณมุนี วัดบ่อชะเนงมีความสงบร่มรื่น ยังคงบรรยากาศแห่งวัดป่าสายกรรมฐานอย่างแท้จริง คนเราคิดว่าความดีนั้นอยู่ที่คำพูด แต่แท้จริงแล้วความดีนั้นอยู่ที่การกระทำ ธรรมโอวาทหลวงปู่ขาวอนาลโย
อย่าลืมกดติดตามช่อง PM Variety เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ